เอาพี่น้องมื้อนี้ ต้มอึ่งไข่เนาะแซ่บๆมื้อนี้ อึ่งย่างอึ่งเผาพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งตอนเสียกรีดนำกัน โอ้พี่น้องตอนนี้พดลงๆเลยพูดอึ่งแม่ไข่ กบก็มี มีกบตัวหนึ่ง เห็ดแจ่วแซ่บๆพี่น้อง ทอดทอด
บ่นะอีกลาด
เอาสบายดีพี่น้องมามาต้มอึ่ง อึ่งไข่ เออ โมมา แม่กินโหลดก็อิ่มโหลดผู้เดียวเนี่ย <laughs> เนาะ ครับดู มาเลยกิน
บ่นะก็ว่าไปนั่งน้ำมันแล้วเขากล่องแล้วก็อยากเขากล่องน้ำเรา
มาน้ำมากินน้ำกัน
จะบอกว่าไปอยู่นี่เห็น เห็นสิ
นี่กบพี่น้อง คนนั่งเมืองไว้ลายมุ้ยไปกิน มา เอื้องมันใหญ่เนาะแหละมันเบิดใหญ่มันแล้วบ่นี่แหละ
ตัวใหญ่ก็มี
กบกับไข่อึ่งกับไข่ มาน้ำมากินกันจะกินได้ นะ ได้ยังกิน
มันก็
โอเป็ดบ่ ไม่เหรอ
เปื่อยบ่
บ่
ที่ไม่เนาะฮะ
ไม่เหรอเขาบ่พริก
เนาะฮะ
หาผู้ชายมันกินยาก่อน กินยังไง
แต่นอกจากออกลูกแล้วออกลูกมากกว่ากินมากกว่าที่
ก็บ่เคยกินหรอกกินแล้วก็แสบแล้วนะ ก็แสบมันก็มาก เป็นบ่าวเป็นสาวบ่แบบ
ให้พวกคุณบาปิซาบุญพ่อครัว ดูกระกล่องตัว
ต้น
นี่
สอง
ไม่เฮ็ดยัง เฮ็ดไม่วะเนี่ย
แล้ว
มันยาจะให้ไป
เขารักเรือเพื่อน
เครื่องครบหมดแล้วมีแต่ รอทาบ่ลำเด้อเนาะ
แม่งจะกลายเลย ให้ยกไปเลย
ป้อน
เรือเนี่ยลิง
ป้อนแป้งในนั้น
ไอ้เจ้าคอยนี่ โอ้ยเพื่อนคอย
ยานว่าจะได้อีกลังหนึ่งอะนะ
จะจะพูดนะเออคืออยู่ พูดกับพี่บอกเลยว่า
เอากล้องเงือกบอกเลย
ว่า
ยังแรงว่ะ
ร้านใหม่กำลังแป้งไม่ใช่อะฮะ
เป็นยัง ฮะ
แม่ได้ไหม
ร้านแป้งแป้ง
ฮะฮะ คือยังเห็ดเอาเอง
แป้งแป้งแป้งไม่ใช่
โอ้ซื้อ ล้านหา
แป้ง
ไม่ดู
เอาตัวนี้ได้สองคูณดูกัน
อันนี้เห็ดเอง ปาดเอง ตัวตัวนี้ปาดเอง อยากได้อีกบ่
ลงมาใช้บุก
ไม่ข่าวปก
ยก
เนาะ
ยกกินคิวช่าง
เลยคิดตัวเอง
ยังยกกินคิวช่างบ่อน
การ์ตูนนั่นแหละ
บ่ได้ซื้อเออบ่มีเด็กบ่ได้ ไปไปไปเอากินน้ำกันเลย
เมื่อไรอึ้งนี่มึงแยกกี่ป่ะนี่
เออ
โอ้
ก็เอาผีออกเอากุ้งออกแล้วไปไข่
มายก
กินน้ำร้อน
ที่ตก
ลูกเอาหลงวางเหรอ เอาวาง อะไรนะ
โอ้ ลำบากไงเออ แต่กลับไปก็มา อืม
ไอ้อย่างเนาะเห็นแม่ก็ยกมือสิ
บ่สมคักเลยต้มอึ่งเลย
ตรงนี้เหรอ เปื่อยบ่
เขาอันนั้น เขาขีดคนไป
เออเออครับ
มันตัวน้อยเพิ่น
ตัวหนอนตัวใหญ่ออกสุดน้ำแห้งๆน้ำเต็มขีดเต็มให้น้ำตัวใหญ่ ให้น้ำ <coughs> หนุ่ม อืม ว่าปากเลย
ติ้วขึ้นมา ติ้วขึ้นมาเว้ย
มาแม่มา มีก็พอ
จำน้ำต้มสดแจ่วรุ่นใหม่
โอ้ยวาย
บายบาย
วาย
โมบายโมบายเนี่ยนะ
เออวาย
กินหอดมือแล้วเนาะอยู่ไล่กดไปอยู่ตรงนี้คนเดียว
ก็มีหมู
บ่ไหวเว้ยมุ้ยไผกินน้ำ อิ่มเหรอ
เลย
หมดอย่าไปออกทานในบ่อนเอาไป
จะมาป่าป่าอันผ่าพา ก่อน
ฮะ
ว่าเอือดาวผ่าพา
เจ็ดผ่าผ่า
อยู่ไส
เชียงหน้า
ทางไหน
พูด
มันไม่แก่
กายา มาที่มาไฟ
มันบ่ตายบ่
ได้โอ้ผ่า
แม่ก็แม่ไม่ต้องคิดไปถ่ายเอา
บอก
โอ้ป่าป่าบ่ตายบ่ไปตั้งเงินเลย
คืออันนั้นมันหมดจ้างเนาะ
คือแค่
ถึงแสนมันซื่อ
อยู่หน้าอะไรอยู่ให้มันนะก่อน
แดดมันมีก็มา
เรือมันอีอะไรอีต้องออกตั้มนะผมว่า
ๆแล้ว
คือแค่นั่นแหละ ต้องบ่เหลือเลย
กินข้าวแม่ม
เจ้ามันสวยเห็นป่ะ
เอาพี่น้องก็กินซ้ำนี่เนาะขอขอบใจ ที่ผู้เดียวบ่แซ่บ บ่แม่นสายกินเนาะพี่น้องบายดิบ๊ายบาย